สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมก็วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละคร Luffy SnakeMan นะครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของ ไอ ดี ก็คือคนนี้เลยนะครับผมที่เอา ไอ ดี มาให้ผมได้รีวิวเนื่องจากรหัสของผมนั้นก็หาไม่ได้ครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับผมก็เลยได้แบบรหัสดีๆมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมครับผมดูด้านหน้านี้ก็คือกลุ่มหมวกฟางเลยนะครับผมส่วนโซโล่หายไปไหนนั้นก็ตอนนี้หลงทางอยู่ครับผมก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดู skill ของ Luffy SnakeMan กันเลยครับผมจะได้แบบไม่เสียเวลาเนาะ Luffy SnakeMan จัดเป็นตัวละครสายพิเศษนะครับผมอาชีพของมันก็จะเป็น shooter นะครับผมถ้าเป็นเวอร์ชันภาษาไทยก็จะเขียนเป็นนักยิงนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นพลังโจมตีเยอะมากๆครับอันนี้ผมเล่นแบบ damage ล้วนพลังโจมตีก็เลยได้หนึ่งล้านกว่าๆเพราะว่าจะเน้นการโจมตีฟรีๆนะครับผมก็ชุดแนะนำให้ใส่แบบตรงสายไปเลยนะครับผมอย่างน้อยตอนเนี้ยคนที่ไม่ว่าจะเล่นเก่าหรือเล่นใหม่พยายามแลกชุดแบบ ระดับสูงสุดของทุกสายไว้ให้ครบทุกอาชีพนะครับผมเพราะว่ายังไงต่อไปในอนาคตอ่ะเราก็จะได้เล่นทุกตัวทุกอาชีพอยู่แล้วเพราะว่าแต่ละอาชีพเข้ามาก็มีตัวละครดีๆทั้งนั้นเลยเนาะส่วนหินสำหรับลูฟี่ครับผมแนะนำว่าให้เล่นเป็นพลังโจมตีล้วนเลยจะดีกว่าเพราะว่าการที่ลูฟี่ตีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนปล่อย skill หรือเพื่อนตีปกติมันจะไม่มีโอกาสติด critical นะครับผมมันจะเป็น damage แบบ pure ๆเลยอ่ะก็คือขึ้นแค่ damage เท่านั้นบวกกับข้อดีของลูฟี่คือมันมีเจาะเกราะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคนเราเล่น damage ล้วนอ่ะไม่ว่าฝั่งตรงข้ามจะพลังป้องกันเยอะแค่ไหนอ่ะมันก็ต่อยแรงเหมือนเดิมครับผมแล้วก็มันจะมี buff ของมันที่จะทำแบบ damage แรงขึ้นไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรื่อง skill เดี๋ยวผมพาไปพูดอีกทีนึงหรือใครที่อยากเล่นสาย critical เล่นได้นะครับเพราะว่า skill หนึ่งของมันอ่ะปล่อยก็มีโอกาสติดคริการโจมตีปกติของมันก็ติดคริจะติดไม่ได้ก็ต่อเมื่อมันตีแบบตามเพื่อนนะครับผมที่มันจะไม่มีโอกาสติด critical เนาะ ส่วน item ครับอันนี้ผมใส่ปล่อย skill รอบแรกไว้เพราะนั่นเพราะว่ามันได้ทั้งเลือดกับพลังโจมตีอันนี้ก็เป็น item พื้นฐานที่คนทั่วไปสามารถหาได้เหตุผลที่ใส่อันนี้คือการที่ลูฟี่ปล่อย skill นั้นจะทำให้ตัวของมันนั้นรับ damage เบาลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าผมจะเอาลูฟี่ไปเล่นเป็นตัวแทงนะครับก็เลยเอาลูฟี่แบบปล่อย skill รอบแรกแต่ก็ไม่เชิงครับเรากดไปเจอโรบินโดนตัด mana ได้ก็ถึงแม้ว่าไม่ได้ปล่อย skill รอบแรกก็ไม่เป็นไรมันมีแบบ ไอความสามารถของอาวุธก็มีทั้งพลังโจมตีให้ทั้งเลือดให้ก็เลยดีนะครับหรือใส่เป็นแหวนบูก็ได้นะครับผมจะเพิ่มค่าบล็อกไปด้วยหรือจะใส่เป็น item ที่เป็นแบบของ rare ๆเลยแบบพวกต้านสถานะหรืออะไรพวกนั้นก็ดีเหมือนกันนะครับผมกัน stun กันแช่แข็งกันหินอะไรอย่างนี้ก็อันนั้นก็ดีเหมือนกันนะก็สามารถใส่ได้ครับส่วนเรื่องฮาคิครับเรามาดูฮาคิกันลูฟี่ตอนนี้คือผมเล่น damage ล้วนอะฮาคิที่หนึ่งกับสี่ก็คือแนะนำเป็นพลังโจมตีครับใส่ให้สุดต่อยให้ยับครับผมส่วนอันนี้ก็ใส่เป็นเพิ่ม damage ตอนจบรอบก็ได้นะครับหรือใครอยากที่ใส่เป็นลบ buff ก็ได้มันอาจจะโดนแบบ stun โดนแช่แข็งแปลว่าแบบกดไปเจอตัว ซี ซี เยอะอย่างนี้เราก็ใส่อันนี้ได้นะครับส่วนตัวผมจะใส่แบบ damage ล้วนไว้เลยแล้วก็อันนี้ใส่เป็นเอฟเฟกต์รักษาเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอะไรเพราะว่าการที่มันต่อยฟรีอ่ะมันจะฮิวเลือดนะครับผมก็ ฮาคินี้จะช่วยให้มันฮิวเยอะขึ้นนั่นเองครับ ส่วนอันสุดท้ายก็แนะนำว่าให้ใส่เป็นไอตัวนี้ไว้หรือถ้าอยากต่อยแรงครับลูฟี่ใส่เป็นอันแรกเนี่ยการตีปกติของมันอ่ะมันจะแรงไปอีกนะครับผมแต่ก็เดี๋ยวตัวมันจะตายนั่นเองเพราะว่าแต่ผมก็ไม่ค่อยอยากแนะนำสักเท่าไหร่แต่ถ้าแบบชอบแรงจริงก็ใส่เป็นอันแรกไว้เลยนะครับผมมันจะเกาแรงมากๆเลยนะเพราะว่าฮาคิอันแรกเนี่ยส่วนตัวผมวันนี้ผมจะมาใส่เป็นเปิดโล่ไว้นะครับผมเพราะว่าการฝั่งตรงข้ามมีคาตาคุริต่อยอย่างเงี้ยโหเกือบตายเพราะว่าผมจะเอาไปเล่นตำแหน่งแรกไงโล่สามครั้งนี้ก็จะช่วยมันได้เยอะพลิกสถานการณ์ให้เลือดมันกลับมาเกือบเต็มก็ได้ครับผมเราจะไปเล่นบวกนามินามิก็มี heal นะครับผมลูฟี่ตีก็มี heal นะครับผมจะช่วยให้แบบยื้อลูฟี่ให้ได้ยืนนานๆนั่นเองนะครับผมผมจะใส่เป็นเปิดโล่ไว้นะครับผมตอนที่เลือดมันต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะก็เป็นประมาณนี้ครับผมส่วนอัพแต้ม skill ก็เอ้ยส่วนแต้มอัพพลังโจมตีกับเลือดก็ไม่ได้เยอะมากนะครับก็ ประมาณนี้เลยส่วน skill ครับเรามาดู skill กันครับผม skill หนึ่งของลูฟี่ครับการปล่อย skill จะโจมตีตัวละครสามตัว แล้วก็จะเป็น damage สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าแรงอยู่เนาะหลังจากที่ปล่อย skill แล้วอะลูฟี่จะเพิ่ม แบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ รับ damage เบาลงนะครับผมโดนโดนโจมตีแสนหนึ่งก็จะบล็อกไว้ สามหมื่น ก็จะโดนแค่ เจ็ดหมื่น นะครับผมอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับผมโซลูฟี่ก็เอาไปเล่นเป็นสายแทงก็ได้หรือแบบทำ damage ล้วนเหมือนผมได้นี้ก็เอาไปยืนรับตีนได้เหมือนกันเพราะว่าการฮิวเลือดของมันก็จะเยอะตามพลังโจมตีนะครับทุกคนจัดได้ว่าโกงอยู่นะ skill สองของลูฟี่ครับผมโอ้โหเพิ่มหลายอย่างเลยนะเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับพลังโจมตีก็ได้ สามสิบ critical ก็ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โหเยอะอยู่นะเจาะเกราะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับแล้วก็ค่าความแม่นยำเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โหบอกได้เลยว่า เกาแบบแรงสุดๆนะครับสำหรับลูฟี่เนี่ย skill สามครับผมลูฟี่จะโจมตีปกตินั้นเป็น damage หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแก่ตัวละครสองตัวแล้วก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะสร้างแบบสัญลักษณ์งูของมันไว้นะครับผมก็คือมันเป็นร่าง Snake Man นั่นเองเนาะ จะสร้าง buff ไว้สองรอบนะครับผมแล้วก็ยังจะเพิ่มค่า crit damage ให้กับลูฟี่อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ crit damage ก็คือสมมติตีติด crit แสนหนึ่งนะครับผมมี crit damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นแสนสองประมาณนี้ก็คือเพิ่มค่าความแรงให้กับตอนติด critical เท่านั้นปกติตีปกติจะไม่แรงนะครับผมเป็นเวลาสามรอบ buff ของ Snake ของ buff ลูฟี่อ่ะ buff งูของลูฟี่นะครับผมเรียกงี้ดีกว่า buff งูของลูฟี่อ่ะจะทำให้ลูฟี่ตีตัวละครนั้นแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็สูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ถือว่าแรงอยู่นะจะทำให้ลูฟี่นั้นแบบโหเกาแบบแรงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมก็มี limit สูงสุดทำ damage ได้แค่ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ของลูฟี่อยู่ดีก็สมมติพลังโจมตีล้านหนึ่ง ก็สมมติเนี่ยผมทำลูฟี่ล้านหนึ่งก็จะเกาเข้าปั๊บสูงสุดได้แค่ห้าล้านนะครับผมจะไม่แรงกว่านั้นเลยเนาะ skill สี่ครับเกียร์สี่ Snake Man นี้ก็เป็น skill ติดตัวครับผมจะสร้าง damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันที่จะสร้าง buff งูครับใส่ตรงศัตรูไว้จะทำให้ลูฟี่นั้นตีแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองแก่ตัวละครตัวนั้นนะครับผมแล้วก็ การที่ลูฟี่ตีตามเพื่อนเนี่ยไม่ว่าเพื่อนจะปล่อย skill หรือว่าตีปกตินะครับผมเพื่อนอาจจะตีปกติโดนห้าตัวลูฟี่ก็จะได้ตีฟรีห้าปล่อย skill โดนหกลูฟี่ก็จะได้ตีหกนะครับผมเอาง่ายๆว่าเพื่อนปล่อย skill หรือตีปกติโดนกี่ตัวลูฟี่จะตีตามทุกตัวเลยนะครับผมแล้วก็จะฮิวเลือดตามพลังโจมตีของลูฟี่ก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ทุกคนเอาเรื่องอยู่นะผมว่าแม่งแบบฮิวทีละล้านกว่าเลยนะครับทุกคนก็โอเคเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับข้อมูลคร่าวๆของไอ้เจ้าฟี่เราเนาะส่วนการจัดทีมเพิ่มเติมนั้นเดี๋ยวผมจะไปอธิบายให้ทุกคนฟังตอนโจมตีครับเอาเป็นว่าลูฟี่จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเพิ่มเติมได้เลยครับ มาดูสำหรับลูฟี่ Snake Man ครับผมอันนี้คือถ้าใส่ตัวเดียวมันจะไม่ค่อยโดดเด่นเพราะว่าความสามารถของมันจะอยู่ที่เพื่อนๆด้วยครับผมไม่ว่าจะตีปกติหรือว่าเพื่อนปล่อย skill อ่ะโดนกี่ตัวไอ้เจ้าลูฟี่เราเนี่ยจะตีตามนะครับผมเนี่ยพอไม่มีเพื่อนปุ๊บหรือแบบถ้าเหลือมันตัวเดียวในสนามในสนามรบอ่ะมันก็จะไม่ค่อยสุดสักเท่าไหร่ทุกคนแต่ถ้าถามว่า skill มันแรงไหมผมมองว่ามันแรงอยู่นะเพราะว่าตีแบบปล่อย skill ไปมันมีโอกาสติดคิบวกกับเป็น damage สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราทำ damage ล้านหนึ่งอย่างนี้ก็เป็นสี่ล้านนะครับผมไม่นับพลังป้องกันเลย เพราะว่า skill ของลูฟี่แบบมีเจาะเกราะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จนจบเกมเลยนะครับผมตั้งแต่เริ่มแถมเรายังสามารถใส่เรือนะครับผมให้มันด้วยอันนี้เรือที่ผมแนะนำจะเป็นเรือของไอแฮนค็อกนะครับผมที่มีความสามารถเรื่องฮิวเลือดนะครับผมจะทำให้ยืนได้นานเพราะว่าใส่เทาสั้นอ่ะได้ true damage ก็ไม่มีผลอะไรมากนะครับผมตอนปล่อยมันจะเป็น stun เนาะแต่ว่าบัญชีนี้ของพี่เขาอ่ะไม่ได้อัพตัวเรือของไอแฮนค็อกมานะครับผมผมเลยใส่เรือเจลมาแทนเพราะว่าตอนปล่อยไปอ่ะมันจะมีลดพลังป้องกันถึง จะเจาะเกราะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วแต่ว่ามันมีลดค่าค่าความเร็วด้วยแถมยังเพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับทีมเราด้วยนะครับผมอันนี้ก็ใส่เบื้องต้นไว้ส่วนคนที่จะเล่นโดยตรงผมแนะนำเป็นเรือแห่งของแฮนค็อกเนาะมีฮิวเลือดเนี่ยดู เพื่อนตีปุ๊บลูฟี่มันจะเกาตามนะครับผมก็อันนี้เป็นข้อดีมากๆเลยอันนี้ผมก็ชื่นชอบนะจัดได้ว่ามันแรงอยู่นะครับผมหลายคนอาจจะมองเฮ้ยเกาไม่แรงเลยใช่ครับผมถ้าเราอัดมาเยอะมันจะเกาไม่แรงถ้าอีกประเด็นหนึ่งคือถ้ามันเกาแรงเกินไปคิดสภาพถ้าเราใส่สองตัวล่ะทุกคนมันจะโกงจนแบบโหฝั่งตรงข้ามไม่ได้ขยับเลยก็จะจบเลยนะอันนี้ก็ผมถือว่าโกงอยู่นะขนาดใส่ตัวเดียวยังขนาดนี้ถ้าเราหาได้สองตัวนะครับผมผมบอกได้เลยว่าสุดๆครับผมเดี๋ยวสำหรับ ทีมแบบหกตัวผมจะพาทุกคนมาจัดทีมกันครับผมนี่เจอทีมที่พลังโจมตีเยอะมากๆเลยนะครับการที่จะเล่นลูฟี่ Snake Man อ่ะถ้าเราจะเล่นมันเป็นตัว damage หลักเล่นได้ครับแต่เราต้องพยายามหาตัวที่ปล่อย skill โดนทุกตัวนะครับผมอาจจะคู่กับโดฟาก็ได้แต่ยังไม่แนะนำครับผมแนะนำให้ใส่เป็นตัวของนามินิเวอร์ดีกว่าแล้วก็ปล่อย skill รอบแรกด้วยนะครับผมซันจิวินสโมกด้วยซันจิเอามาเล่นเป็นตัวรับ damage ก็ได้ขอแค่ให้เล่นปล่อย skill รอบแรกนะครับผมโดนทุกตัวเหมือนกันอันนี้ลูฟี่เราก็ได้เกาฟรีแบบ เกาโดนหกตัวทั้งสองครั้งเลยนะครับผมตัวต่อไปก็คาตาคุริคาตาคุริจัดเป็นตัวหลักของทีมเลยก็ว่าได้สำหรับ arena ในตอนนี้ครับปล่อย skill ก็แรงมากเลยแชงคูดครับผมขาดไม่ได้สำหรับลูฟี่หรอกเพราะว่าแชงคูดอ่ะปล่อย skill โดนทุกตัวแถมยังมีความสามารถแบบเวลาเพื่อนโจมตีจะติดสถานะด้วยครับตัวสุดท้ายแล้วก็ใส่เป็นรอนิวเวอร์ครับอันนี้ก็ข้อดีของเราก็คือปล่อย skill refresh ได้เรื่อยๆในรอบนั่นเองนะแถมถ้า refresh ไม่ติดอ่ะมันยังตีปกติโดนแถวหลังลูฟี่เราก็ได้เกาตุไอเกาต่อครับเอาง่ายว่าเกาฟรีแน่นอนสองครั้งสำหรับรอนิวเวอร์ครับผมเดี๋ยวรายละเอียดเรามาดูกันครับผมมาถึงนามิผมเปิดก่อนอยู่แล้วครับผมค่า speed ของนามิเร็วที่สุดในเกมนะตอนนี้นี่ก็ถ้านับแบบปล่อย skill รอบแรกนะถ้านับแบบแหวนบัวก็ยกให้คาตาคุริครับ ซันจิเราโดดตามไปอีกซันจิก็เล่นสาย speed นะครับผมดูลูฟี่เกาหกโอ้โหแรงนะทุกคนดูเลือดของหนวดขาวกับตัวของหนวดดำเขาดิลงเป็นข้อเลยนะอย่าว่าไม่แรงนะดูลูฟี่ผมเกานะบ้าบดูดิ ทุกคนคิดดูถ้าใส่สองตัวจะเป็นยังไงครับนี่แชงเขาก็ตามมา ตาคุริผมข้อดีของตาคุริคือเก็บแน่นอนครับผมนี่โหโคตรแรงลูฟี่แล้วก็เกาตามโดนแค่หนวดดำครับเพราะว่าสองตัวหาย พาสก้ารอครับผมลืมไปในรีมานาติดด้วยดูลูฟี่เกาสี่โหแรงอยู่นะขนาดหนวดดำแบบเลือดเยอะๆนะทุกคนก็คือแบบมันไม่นับเกาะไงต่อให้คุณมีเกาะเยอะแค่ไหนก็เกาหืม เรียบร้อยหลับสองเลยปะเนี่ยอือหือซันจิไม่หลับ นี่ ดูครับ skill ก็อย่างเท่ทุกคน ปะปะปะโอ้โหจบในรอบแรกก็ โหดเกินได้อยู่นะลูฟี่สำหรับผมผมยกให้เป็นตัวที่แบบดีมากๆตัวที่แบบน่าที่จะตามหามาเล่นนะครับผมก็สำหรับรีวิวลูฟี่ Snake Man แล้วก็ประมาณนี้ครับใครที่ดูแล้วชอบใจเนาะผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของ ไอ ดี อีกครั้งหนึ่งที่เอา ไอ ดี ดีๆมาให้รีวิวนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ